บอกเลยว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ค่ายไหทองคำโดนโจมตีนะคะ บอกว่าเป็นค่ายที่ขายจุดๆๆไม่ขายเสียง
อืม
และน้องยูกิยัง สิบเอ็ด รอดอไม่พอ
อืม
โอ้โห
เกินไปไหม
เกินไปไหม
แรงเกินไปไหม
มีหลักฐานค่ะ สิแปะคอมเมนต์พี่น้องเบิง
ค่ะ อืม
ก็คือหลังจากที่เมื่อวานสองสาวเนาะได้เว้าถึงเรื่องที่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ถือลิขสิทธิ์เพลงลืมหูดสิบไป
ค่ะ
แล้วก็มีการลงทางช่องสาวเนยสาวคำพลอยเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือชาวเน็ต จับประเด็นผิด
ใช่
อืม จับประเด็นผิดในเรื่องนี้ไปล่ามถึงทุกคนในค่ายไหทองคำไปล่ามถึงค่ายต่างๆนานาบอกว่าค่ายเป็นยังไงนะ
อืม แม่น บอกว่าค่ายมีแต่เรื่องแย่ ๆ
เออ
อา แทนที่จะโฟกัสจุด
ที่ว่าเออลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อ่าเพลงลืมหูดซิบแต่มาโฟกัสเรื่องคนในค่ายศิลปินในค่ายทำอย่างงั้นอย่างงี้
เออ เออล่ามไปหอดเออ อืม ล่ามไปหอดน้องยูกิ
อา
ก็คือว่า
ค่ะ
บอกว่าค่ายนะมีแต่ปัญหาเลิกติดตามค่ายไหทองคำค่ายนี้ก็คือ
อืม อืม
หาตะแสง
แม่น แย่มากเออ
แย่แม่นละค่ะพี่น้องบ่อนที่นี่มันจะมีคนหนึ่งอ่ะ แบบน่าจะเป็น เอฟ ซี น้องยูกิเนาะมาเม้นบอกว่า เออ ถ้าน้องยูกิเอาไปร้อง cover น่าจะดังนะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เพลงลืมฮูดซิป
ค่ะ
แล้วก็พอเห็นคอมเมนต์เราสองคนคือตกใจ เป็นอย่างคือไปว่าจังสันอาถามก่อนเนี่ย เป็นอย่างคือไปคิดจังสันว่าขายไหทองคำเนี่ยเป็นขายที่บ่ได้ขายเสียงแต่ว่าขายจุดๆๆเออพอจะนึกออกนะเออ
อืม ทำไมถึงคิดเช่นนี้รู้บ่หรือจั่งใดหรือจั่งอิจฉา หรือจั่งใด
อืม
โอ้โฮ แล้วคือคอมเมนต์เยอะมาก แต่ละคนคือมาคอมเมนต์ตอบกลับคำนี้เนาะที่ว่า เออ เนี่ยถ้ายูกิมาร้องเพลงนี้น่ะต้องดังแน่นอน
เออ ใช่
อืม
คือเราเห็นแล้วเรายอมไม่ได้เลยต้องออกมาพูดเพราะว่าขอปกป้องน้องในนามที่น้องแบบยังยังเด็กอยู่
ค่ะ ใช่
ยังไม่ยังไม่แบบยังไม่พ้นการเป็นผู้เยาว์ด้วยซ้ำแล้วมาโดนว่าแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะ
เออ แล้วก็ทุกคนในค่ายไหเหมือนโดนเหมารวมว่าเป็นศิลปินขายจุดๆๆทุกคนพอสินึกออกอยู่เนาะจุดๆๆคืออหยัง
อืม ค่ะ
เออ
ต้องมาพูดอืม
แมน
หลังจากเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบมาอีกบอกว่า ไม่ดังหรอกค่ายนี้มันหมดค่าแล้ว พี่น้อง
สิ
รู้ได้จั่งใดว่าเขาเบิดค่าในเมื่องานเขาตึมๆ
งานเขาตึมๆอยู่ศิลปินผู้ใดกับงานเต็มทุกคนจะมาเหมือนขายอหยัง
ว่าซั้น อืม
เออ
บางคนก็ว่าทำไมต้องเปรียบเทียบนักร้องคนละคนคะ มันมีน้ำเสียงไม่เหมือนกันอืม
เออคนละน้ำเสียง
มีเอกลักษณ์ คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ศิลปินเขาทำตามหน้าที่ภายใต้การบริหารของเจ้าของค่ายหรือเจ้าข่องวง
อืม ใช แล้วก็มีมาบอกว่าแบบยูกิก็คือแบบร้องเพลงไม่เพราะ
อืม
เสียงยัง
เสียงน้อง
เสียงยังใหญ่เออเสียงน้องใหญ่แล้วก็บอกว่าบังเอิญเพลงนี้มันดังเพราะแอนหมายถึงเพลงลืมฮูดซิปเนาะแล้วก็มาบอกว่าใครจะร้องก็ร้องไปไม่มีทางแบบเท่าแอนก็คือมาเปรียบเทียบยูกิใส่พี่แอนก็คือคนละคนกันเลย
เออเสียงน้องยังใหญ่ อืม ค่ะ อืม แล้วคือประเด็นคือเรื่องละเรื่องกันเลยกับ
ใช่
อ่า คลิปข้างต้น
แมนค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยนะคอมเมนต์นี้ต้องบอกเลยว่าหนักกว่าทุกคอมเมนต์
อืม ใช่พอเราอ่านก็ยอมบ่ได้พี่น้องคะ
เพราะว่า อืม
เพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี
อืม
น้องยูกิเพ็ญผกาเหมือนกัน แล้วมาเห็นแบบนี้มันไม่สมควร
แอคหลุมนะคะ น่าจะเป็นแอคเขาอวตารบ่แม่นอวตารดอกบ่บ่มีโปรไฟล์บ่มีชื่อบ่มีหยังกดเข้าไปเบิ่งก็บ่มีหยังจักแนว
ชใช่ อืม อืม ค่ะ
มาคอมเมนต์คือแบบ ไม่อ่า ก็คือไม่ติดหนึ่งมาแรงหรอกเพราะว่ามีคนมาเมนต์ว่าคุณจะติดหนึ่งในมาแรงเนาะถ้าน้องเอามา cover
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ติดหนึ่งในมาแรงหรอก เพราะว่าน้องยูกิยัง สิบเอ็ด รอดอไม่ถึง ก็คือยังสิบเอ็ด
อืม
รอดอไม่พอนะคะ เพราะว่าค่ายนี้ต้องขายจุดๆๆไม่ขายเสียง
โอ้โฮ
โอ้โห
สามารถฟ้องได้เลยนะนี่
ฟ้องได้ค่ะแบบ user แบบนี้ก็คือแบบเจ้าคือบ่แห้งแท
ค่ะ อื้ม
ขอขอขอกดเข้าไปเบิ่งในเด้อจักหน่อยในเด้อ
บ่มีหยัง
ไม่มีอะไรเลย รูปก็ไม่มี
อืม แต่ว่าเห็นบ่ทางแบบ
อืม
อ่า ยังไงล่ะ ที่ บ บอสบอยน่ะ อย่างงี้แหละ เหมือนกันเป๊ะ
ใช
ๆแต่สามารถตามตัวได้
่
สามารถฟ้องได้ เขาจะมี เอ ไอ ในการจับเนาะมี
เนี่ยแต่ว่าเอาชื่อตัวเองนะ บัวลี
อืม
อ่านออกเลยเนี่ยว่าบัวลีไม่อ่านนามสกุลนะคะ
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็มีคนมาบอกเลยว่าพวกคุณฟังอะไรกันดูอะไรกันให้มันเข้าใจหน่อย ไม่ใช่มาด่าน้องยูกิ
อืม
ไม่ให้มาไม่ใช่มาด่าค่ายเขาอย่างนั้น
อืม
แมน เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์แยกแยะจะสิมาร่วมพ้นมือขายมันก็เป็นไปบ่ได้
ค่ะ
เออ
โอ้โฮ
บ่นำซ้ำพี่น้องในเพจแห่งหลาย ในเพจนะคะ ที่สาวน้อยร่วมหมู่บ้าน เขาไปอ่านแล้วแบบเอาขนาดอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นเขามาคอมเมนต์เด้เพิ่นก็มาขอขอบขอบคุณเนี่ยที่เอามาอธิบายให้คนได้เข้าใจ
ค่ะ
แต่มันก็ยังมีคนไปคอมเมนต์แบบ
อืม ลางคนบ่เข้าใจ
ไม่ดีอ่ะ เออ
อืม
ก็คือแบบไปอยากนำเขาเห็นหยังเขาเอาเพลงมาหลอกดีๆจังซี้แหมนั่นแหละค่ะพี่น้องแบบทำไมชอบมีแสงจัง เออ พูดก็พูดเถอะถ้าแอนไม่เอามาร้องก็คงไม่ดังแบบนี้นะคะ ก็
อืม
นี่แหละก็ประมาณเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามันก็มีคอมเมนต์บอกว่าค่ายหิวแสง
อืม
เออ ค่ายไหนั่นแหละเป็นค่ายหิวแสง บอกว่าหิวแสงตลอด
อืมโอ้โฮ
โอ้ เนี่ยเห็นไหม ก็คือแบบส่วนมากก็อะไรกันนักกันหนาเนี่ยหิวแสงหิวแสง นี่แหละค่ะพี่น้องว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นหิวแสง
อืม
อยากให้กลับไปฟังเนาะ
แม่น อยากให้กลับไปฟังในเรื่องราวก็คือ เพิ่นก็บ่ได้หิวบ่ได้อิหยังดอก เพิ่นก็กินข้าวอิ่มอยู่หั้นแหละพี่น้อง
เออ
ในเรื่องราวนี้ก็งึด
แมน
งึดคือกันว่าเป็นหยังคือบ่เบิ่งคลิปให้มันจบก่อน
เออ
เพราะว่า
เออ
คือจั่งว่าเนาะ เพื่อนเพิ่นก็คือสถาพรน่ะ
เออ
เพิ่นก็
อยากซอยหมู่นั่นแหละเพราะว่าเราก็เป็นเครดิตในการแต่ง
แม่น อืม
แต่ประเด็นในมื้อนี้เลยก็คือนี่ล่ะ ไปว่าให้ค่ายเฮ็ดหยัง ไปรวมถึงศิลปินในค่ายบ่ว่าสิเป็นพี่ลำไย
อืม
น้องยูกิ หรือว่าทุกคนในค่ายไหทองคำรวมว่าเป็นค่ายไม่มีคุณแบบเป็นค่ายแบบ
อืม
บ่มีคุณภาพบ่ขายเสียง
ค่ะ
อุ้ยเสียงเขาเจ้าดีคือหยัง
อืม
อันคนเม่นอยู่นั่นได้ส่ำเพิ่นไป
แม่น ต้องลอง ต้องเปิดใจลองไปฟังจักเพลงหนึ่งของเพิ่นซะก่อน
อืม
หรือฟังอยู่แต่ก็ยังแบบใจก็ยังแบบปิด
เออ
ยัง
อืม
ปิดกั้นไว้บ่
แล้วที่คุณมาบอกว่าน้องยูกิยัง สิบเอ็ด รอดอไม่พอ คุณหมายถึงคนอื่น สิบเอ็ด รอดอพอแล้วเหรอ หรือยังไงที่
อืม
ที่ดังๆในค่ายที่อะไรแบบเนี้ย คืออีหยังทำไมต้องคำว่าสิบเอ็ดรอดอมันแรงนะ
อืม แรง
พอสิหูเนาะว่าเป็นคำว่าหยัง
ค่ะ save เลย
นั่นแหละ
save ยูกิมาก
เออ save น้องยูกิเลยแล้ว save ค่ายไหทองคำ save ศิลปินในค่ายว่าเป็นศิลปินขายจุดๆๆอืม
ค่ะ อืม แรงเป็นคำที่แรงมาก เดี๋ยวมาเห็นคลิปนี้กะให้ไปตั้งสติใหม่ให้ไปทำความเข้าใจใหม่เด้อยาย
แมน
เออ
เออคันลงคลิปนี้ไปอีกครั้งกันเจ้าไม่เห็นเจ้ากะ
มาคอมเมนต์อีกเออ
มาคอมเมนต์อีกนะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนคำเว้าเปลี่ยนความคิดเจ้าใหม่
อืม
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องถึงเรื่องราวบ่เป็นตาเกิดกะเกิดขึ้นจนได้
บางเออ
มันต้องมีมัน
มันเป็นเรื่องอันนั้นนะมันจะมีคอมเมนต์นะอันนี้สอนในพูดตรงมันจะมีคอมเมนต์ว่าเรื่องซ้ำนี่ก็เอามาเว้าเนาะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะคะคันเป็นเจ้าเจ้ามีคนมาว่าให้เจ้าจั่งซั้นน่ะ
ใช่ อืม สิยอมบ่
สิยอมบ่
ยิ่งเราเป็น อ่า เหมือนกับ
บุคคลสาธารณะ
บุ อืม
อืม
แล้วก็
อืม
ศิลปินที่เราชื่นชอบที่เรามัก
แม่น
มาโดนกล่าวหามาโดนว่าอย่างนี้จะยอมเหรอ
ใช่แล้วมาว่าในช่องของเราเราเห็นเราก็ไม่ยอมสิคะ
อืม ใช่ ต้องออกมาพูดต้องออกมาชี้แจง
เออ
เทื่อบางคนไม่ได้เป็น เอฟ ซี น้องยูกิ ได้มาเห็นข้อความนี้
มาเห็น
อ่ะ คิดไปไกลแล้วคิดไปแล้ว
คิดไปไกลแล้วว่าเอ้ยอาจารย์ประจักษ์ชัยใครให้ปั่นเด็กไปเป็นสิบเอ็ดรอดอบ่จั่งซี้
อืม
ปั่นเด็กไปขายนั่นขายนี่บ่บ่ได้ขายเสียงจักเม็ดเลยบ่คนที่บ่ได้ติดตามนะเพิ่นอาจจะคิด
อืม ค่ะ
เออ
อืม ก็ต้องออกมาอธิบายสู่พี่น้องฟัง
แม่นค่ะ
ในเรื่องเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
นี่แหละ เฮาก็ถ้ามีข้อความไหนหรือคำใดที่เฮาเว้าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ
อืมแต่ก็ถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ
สุภาพ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันในเด้อพี่น้องเด้อแต่ละ
ค่ะ
อ่า แต่ละคลิปแต่ละคอมเมนต์เนาะ
เราอ่านหมดนะคะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวข่าวใหม่อีกในช่วงหน้า
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
ไปอัดพญนก